กฎแห่งกรรมเรื่อง ถึงจุดที่ต้องเลือกจงเลือกที่ดีที่สุด ในสมัยพุทธกาล มีเศรษฐีนีคนหนึ่งชื่อว่า กาติยานี อยู่เมืองกุกันทคะละนคร เมืองนี้ไม่ค่อยได้มีการพูดถึงเท่าไรนักในพระไตรปิฎก แต่ที่พูดถึงเพราะว่ามีเหตุการณ์ที่จะว่าต่อไปนี้ ครั้งหนึ่งพระโสนโกติกนะได้มาที่เมืองนี้พระโสนโกติกนะชื่อจริงๆของท่านก็คือโสนะ แต่ว่าเนื่องจากในสมัยพุทธกาลนั้นมีผู้ที่ชื่อว่าพระโสนะหลายรูปเลยมีฉายาพ่วงท้ายว่ากุติกนะหรือโกติกนะ พระโสนะท่านนี้ได้เป็นพระอรหันต์ และเป็นเอตทัคคะในด้านแสดงธรรมะได้ไพเราะ ท่านได้มาที่เมืองนี้เพื่อมาโปรดโยมารดาของท่าน โยมารดาท่านมีชื่อว่าการีเป็นเพื่อนกับนางกาติยานีด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อพระโสนโกติกนะมาแสดงธรรมะที่เมืองนี้ มารดาของท่านเลยชวนนางกาติยานีนี้ให้มาฟังธรรมะด้วยกัน พระโสนโกติกนะแสดงธรรมะตอนเย็น ได้มีคนไปฟังธรรมะกันมากมาย และท่านก็ได้แสดงธรรมะจนมืดค่ำ นางกาติยานีเห็นว่าค่ำแล้วจึงต้องจุดประทีป ประทีปนั้นก็ต้องมีน้ำมัน อยากจะเอาน้ำมันมาถวายด้วยการเติมให้กับประทีปจะได้ให้ความสว่างไสวในศาลาแสดงธรรมนี้ นางเลยได้สั่งให้นางทาสีคนรับใช้ของตนนั้น ไปเอาน้ำมันมาจากที่บ้านตนซึ่งอยู่ไม่ไกลจากศาลาแสดงธรรมนี้นัก แต่คืนนั้นปรากฏว่ามีโจรกลุ่มหนึ่งในเรื่องกล่าวไว้ว่ามีถึงเก้าร้อยหรือห้าร้อยแปลว่ามากทีเดียว จริงๆอาจจะมีแค่ไม่กี่สิบคนหรืออาจจะมีแค่ไม่ถึงสิบคนด้วยซ้ำไป พวกโจรนั้นได้ขุดอุโมงค์จากชานเมืองเข้ามาถึงบ้านของนางกาติยานีเศรษฐีนี้ คงจะมีการวางแผนกันมานานแล้วเพราะการขุดอุโมงค์นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆและก็แสดงว่าเศรษฐินีท่านนี้ต้องมีทรัพย์สมบัติและร่ำรวยมากถึงกับต้องใช้ความเพียรพยายามในการขุดอุโมงค์ทีเดียว เพื่อที่จะเข้าไปลักทรัพย์สมบัติขนสมบัติออกมาจากบ้านของนางเศรษฐีนีคนนั้น นางตาสีถูกสั่งให้ไปเอาน้ำมันที่บ้านของเศรษฐีนีนั้นเพื่อมาเติมประทีปในศาลาแสดงธรรมะ พอไปถึงบ้านของท่านเศรษฐีนีแล้ว ยังไม่ทันเข้าบ้านเลย ก็ได้เห็นโจรโผล่มาจากอุโมงค์ นางทาสีตกใจมากแล้วก็รีบวิ่งกลับไปที่ศาลาแสดงธรรม แล้วได้บอกเหตุการณ์นั้นกับเจ้านายของเขาทันที คือนางกาติยานีว่าโจรโจรกำลังจะขึ้นบ้านของคุณนายแล้ว ขณะนั้นนางกาติยานีกำลังฟังธรรมะอยู่เลยได้หันไปบอกกับนางทาสีว่าอย่าได้ส่งเสียงดังออกไปโจรจะขนทรัพย์ก็เฉพาะทรัพย์ที่มีค่าเท่านั้นหรือทรัพย์ที่เป็นประโยชน์กับพวกเขาเท่านั้นเองส่วนเวลาฟังธรรมะของเรานี่สิหาได้ยากยิ่ง เพราะฉะนั้นอย่าได้มาส่งเสียงรบกวนเวลาฟังธรรมะของเราเลย หมายความว่าโจรจะขนทรัพย์สมบัติไปอย่างไรก็เอาไปเถอะขออย่างเดียวอย่ามารบกวนการฟังธรรมะของนางเลย บังเอิญในขณะนั้นเป็นแผนการอยู่แล้วที่หัวหน้าโจรมาดักซุ่มอยู่ที่ใกล้ๆกับศาลาที่แสดงธรรมะนั้นมาคอยดูว่านางเศรษฐีนีท่านนี้จะกลับไปบ้านหรือถ้าหากว่ารู้ว่ามีการปล้นหรือเปล่าถ้านางเศรษฐีนีท่านนี้กลับไปบ้านตนก็จะได้ทำร้ายให้ถึงกับชีวิตในกลางทางนี่แหละ แต่แปลกใจที่นางกาติยานีทั้งทั้งที่รู้ข่าวว่ามีโจรปล้นบ้านของตนเองแต่นางกลับไม่สนใจอะไรเลยเพราะว่าอยากที่จะฟังธรรมะอย่างต่อเนื่องอย่างยิ่งทีเดียวหัวหน้าโจรเมื่อได้เห็นดังนั้นและได้ยินการสนทนานั้นอีกด้วยระหว่างนางกาติยานีเศรษฐีนี กับนางทาสีสาวใช้ของตน แปลกใจว่าธรรมะอันนี้มีค่ามากถึงขนาดนี้เชียวหรือ มีค่ามากกว่าทรัพย์สมบัติที่ตนได้สะสมอยู่ที่บ้านของนางเสียอีก โจรเลยสนใจว่าธรรมะถ้ามีค่าน่าสนใจขนาดนี้ก็อยากที่จะฟังดูสักหน่อยพอโจรนั้นได้ฟังการแสดงธรรมะของพระโสณโกติกนะจนจบลงแล้ว ได้เกิดปีติความซาบซึ้งในจิตใจขึ้นมาทันทีส่วนนางกาติยานีเศรษฐินีนั้น เมื่อฟังธรรมะจบก็ได้บรรลุธรรมะเป็นพระโสดาบัน เช่นเดียวกันกับโยมารดาของพระโสณโกติกนะนั่นแหละคือนางกาลีนั้นอีกด้วย ในขณะนั้นหัวหน้าโจรได้เกิดการกลับใจพอนางกาติยานีเศรษฐินีจะกลับบ้านก็มาเปิดเผยตัวตนเองและได้สารภาพว่าตัวเองนั้นมีแผนอะไรบ้าง แล้วตั้งใจว่าตนเองอยากที่จะฟังธรรมะให้มากกว่านี้เลยขอบวชพร้อมกับพรรคพวกบริวารทั้งหมดสุดท้ายทั้งหัวหน้าโจรและลูกน้องก็ได้บรรลุธรรมะเป็นพระอริยบุคคลทั้งสิ้น โจรที่ปล้นจี้หรือบางทีเคยเข่นฆ่าผู้คนมาแล้ว ก็มีสิทธิ์ที่จะบรรลุเป็นอริยบุคคลได้หรือแม้กระทั่งเป็นพระอรหันต์อย่างองคุลิมานได้ เพราะฉะนั้นแม้จะผิดศีลแต่ถ้าหากว่ากลับตัวกลับใจก็มีโอกาสที่จะได้บรรลุธรรมะแต่ว่ากรรมที่ทำเอาไว้นั้นไม่ได้หนีไปไหน ยังต้องรับผลของกรรมนั้นๆต่อๆไป ประเด็นที่เป็นสาระสำคัญก็คือ นางกาติยานีรอดตายมาได้ เพราะว่ามีความศรัทธาในธรรมะ ถึงจุดหนึ่งที่นางจะต้องเลือกระหว่างทรัพย์สมบัติกับธรรมะ นางจึงเลือกที่จะเอาธรรมะ มนุษย์เราบางทีต้องมีจุดที่จะต้องเลือก แต่หลายๆคนเลือกเงินมากกว่าธรรมะ เช่น เห็นสมบัติแก้วแหวนเงินทองของใครตก หรือวางอยู่บนโต๊ะไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ก็ยอมผิดศีลเพื่อเอาทรัพย์สมบัติอันนั้นมาเป็นของตน หรือบางทีมีช่องที่จะทุจริตคดโกงอะไร ก็ตัดสินใจคดโกงเพื่อให้ได้มีทรัพย์สมบัติมากๆขึ้น เรียกว่ายอมผิดศีลก็ว่าได้ หรือว่ายอมทิ้งศีลออกไปเสีย บางคนทิ้งศีลเพื่อให้ได้ปล้นจี้ แบบนี้ก็มีอยู่มาก มนุษย์เราพอถึงจุดที่จะต้องเลือกระหว่างทรัพย์สมบัติกับธรรมะ หลายๆคนคงเลือกทรัพย์แน่นอน แต่ว่าปากจะบอกว่าเป็นชาวพุทธ มีพระรัตนตรัยเป็นสรณะ แต่สุดท้ายก็เอาเงินเป็นสรณะกันมากมาย ยอมทิ้งพระรัตนตรัย ยอมทิ้งธรรมะมีเยอะมาก บางทีก็ตั้งใจจะขโมย แต่มาขอยืมเงินเฉยๆ คิดไว้ว่าเมื่อได้เงินมาแล้วก็จะเบี้ยว อันนี้เรียกว่าเป็นการโกงแบบหนึ่ง ถือว่าเป็นการผิดศีล ทิ้งธรรมะเพื่อเอาทรัพย์ ที่จริงอย่าว่าแต่ทรัพย์เลย เมื่อต้องเลือกระหว่างชีวิตกับทรัพย์ หรือว่าเงินกับชีวิตนั้น หลายๆคนก็เลือกที่จะเอาเงิน มีเงินพกอยู่ในกระเป๋า ถูกโจรจี้ปล้นในซอยเปลี่ยวๆ โจรบอกว่าเอาเงินมา บางคนไม่ยอมให้ ต่อสู้ขัดขืน คือยอมสละชีวิตของตน เพื่อแลกกับเงินของตนที่มีอยู่นั้น อันนี้เรียกว่าเลือกเงินมากกว่าเลือกชีวิตตน อย่าว่าแต่ธรรมะเลย บางทีแม้กระทั่งชีวิตก็มีค่าน้อยกว่าเงิน บางคนเกิดไฟไหม้บ้าน ยอมเสี่ยงตาย เสี่ยงชีวิตเพื่อไปเอาแก้วแหวนเงินทอง เพชรนิลจินดาที่เก็บไว้ในบ้านของตน หรือซ่อนไว้ในบ้านนั้น รู้ว่าการวิ่งเข้าไปเอาเงินทองเหล่านั้นมาจากบ้าน มันเสี่ยงต่อความตาย แต่ก็ทำ เพราะว่าเลือกแล้วว่าพร้อมตายเพื่อทรัพย์สมบัตินั้น และเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่เลือกทรัพย์สมบัติมากกว่าชีวิตเท่านั้น บ่อยครั้งหลายๆคนต้องเลือกระหว่างชีวิตกับสุรา ระหว่างชีวิตกับบุหรี่ หลายๆคนเลือกสูบบุหรี่ เลือกเหล้ามากกว่าเลือกชีวิต ทั้งที่รู้ว่าเมื่อเสพสิ่งเหล่านั้น หรือสูบสิ่งเหล่านั้นทำให้ ทำให้ชีวิตนั้นต้องเป็นไปจากไปเร็วขึ้น หรือว่าทำให้ตนเองนั้นต้องเจ็บไข้ได้ป่วยเร็วขึ้น แต่หลายๆคนก็เลือกที่จะทำแบบนั้น อันนี้เรียกว่าเป็นเพราะว่าขาดธรรมะก็ได้ เพราะว่าบางทีก็รู้ว่าการตามใจกิเลสของตนด้วยการกินเหล้าสูบบุหรี่ ก็ทำให้ชีวิตนั้นสั้นลงได้ แต่ก็เลือกที่จะไม่สนใจในเรื่องของชีวิต ทั้งๆที่กินเหล้าสูบบุหรี่ให้ความสุขชั่วครั้งชั่วคราว แต่ต้องแลกหรือต้องเจอเจอด้วยทุกข์ที่ยืดเยื้อยาวนาน สุขเป็นพักๆแต่ว่าเวลาเจ็บป่วยก็จะเจ็บป่วยยืดเยื้อเป็นปีๆจนถึงกับติดเตียงเลยก็มี ดูแล้วไม่คุ้ม ถ้าใช้เหตุผลพิจารณาสุขเป็นพักๆแต่ว่าทุกข์ยืดเยื้อยาวนาน ที่จริงไม่ใช่แค่เฉพาะบุหรี่หรือเหล้าแต่กระทั่งอาหารที่มีรสอร่อยถูกปากแต่มีน้ำตาลมากมายหรือมีไขมันมากความสุขที่เกิดขึ้นชั่วครั้งชั่วคราวเป็นพักๆแต่พอเป็นเบาหวานพอเป็นมะเร็งพอเป็นโรคหัวใจทุกนั้นก็จะยืดเยื้อเรื้อรังคือถ้ามองด้วยเหตุผลก็รู้ว่าไม่คุ้ม แต่บางทีก็ห้ามใจไว้ไม่ได้ แต่ถ้าเราเอาธรรมะมาช่วยแล้ว เราก็ห้ามใจได้พอควร สุดท้ายอาจจะไม่เพียงแต่ช่วยทำให้ชีวิตยืนยาว แต่ว่าจะได้รับสิ่งดีๆมากกว่านั้น ตัวอย่างเช่นนางกาติยานีเศรษฐินีนั้นพอนางได้เลือกธรรมะมากกว่าทรัพย์สมบัติปรากฏว่า นางเองก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน ทีแรกเลือกที่จะฟังธรรมะก่อนฟังข้อธรรมะคำสอน หรือฟังธรรมเทศนา ตอนหลังได้เข้าใจในเรื่องสัจธรรม และได้เข้าถึงภาวะที่เรียกว่าโลกุตรธรรมถือว่าคุ้ม เพราะว่ามีเงินมากมายเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้ในสิ่งนี้ ฉะนั้นเวลาถึงจุดที่เราจะต้องเลือกสำหรับชาวพุทธต้องเลือกธรรมะ ส่วนเงินมีค่าก็จริงแต่ว่าไม่มีค่าเกินกว่าธรรมะ ถ้าตัดสินใจผิดอาจจะเกิดโทษตามมาก็เป็นได้ แต่อย่างที่บอกนั่นแหละเดี๋ยวนี้อย่าว่าแต่ธรรมะเลย แม้กระทั่งชีวิตคนก็ไม่เลือก เลือกความสุขชั่วครั้งชั่วคราวจากการกินดื่มเที่ยวเล่น หรือการกินเหล้าสูบบุหรี่กินของอร่อย อันนี้เพราะว่าไม่ได้ใคร่ครวญอย่างจริงจังคือไม่มีธรรมะมากำกับในการพิจารณาตนนั่นเอง จากบทบรรยายพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ